ไปให้ตรงนั้นมันเปล่าตรงนั้นมีไหม ตะภาพมีไหมโผล่ยังเออเจ้าโอ้ตะภาพโผล่แล้วเหรอ ใช่มันตูมันตัวมันใหญ่ ปลา เฉยๆ ตัวใหญ่ๆแล้วมันมากันนะ ชอบกินผักหมาเต็มเลย หนูสองตัวจะละเม็ดดูหน่อยใหญ่
ของพระรามสี่
บ้านอยู่ไกล
ไปเจ็ด โอ้ยไปแล้วโอ้ยก่อนไปเนี่ย
ถ้าวันนี้
โอ้ยยิงยาวไปได้มันยาวตลอดจากวัดเจดีย์หอยไป
มีจักรยานมีอะไร
ใช่
โอ้นี่ก็
นี่
ใกล้ใกล้จะพังแล้วเนี่ย เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่ละคนมา
ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม พี่รักติ๋มจนแทบบ้า ติ๋มเปรียบเสมือนดวงใจและติ๋มนั้นคล้ายดวงตาสวรรค์ส่งมาประดับชีวิต เขตแดนแคว้นใดเที่ยวถึง แต่ไม่ซึ้งในใจพี่ เคยผ่านเคยพบใครใครแต่ไม่หวานสร้างหรือดีไม่ซึ้งใจพี่เหมือนที่เจอติ๋ม พี่เคยรักต้อยต้อยตุ้มตุ๊กตา ก็ลืมเขาได้เมื่อมาเจอติ๋ม โดยคืนระท คมหรือไทยหัวใจโดนทิมได้ติ๋มเป็นยารักษาแผลใจ โอ้ย
ติ๋มขอมอบเพลงนี้ให้ติ๋ม ผ่านทางรายการ ไม่รู้ว่าติ๋มอยู่ที่ไหน จะได้ฟังหรือไม่ ถึงแม้ว่ามันจะสายเกินไป แต่ก็ยังดีที่ได้บอกออกไป ไม่เคยรักใครเท่าเธอ ติ๋ม
จงเตรียมใจคอยหน่อยติ๋ม เชื่อว่าติ๋มต้องรอได้ ถ้าพี่มีพร้อมเงินทองจะมาขอน้องเคียงกายรอพี่ให้ได้นะคนชื่อติ๋ม เขตแดนแคว้นใดเที่ยวถึง แต่ไม่ซึ้งในใจพี่ เคยผ่านเคยพบใครใครแต่ไม่หวานซ่านหรือดีไม่ซึ้งใจพี่เหมือนที่เจอติ๋ม เคยผ่านเคยพบใครใครแต่ไม่หวานซ่านหรือดีไม่ซึ้งใจพี่เหมือนที่เจอติ๋ม
พี่นั่งเลยพี่ พี่พี่ดูอะไรอ่ะโอ้น้ำท่วมไม่ได้ อ้าวข้ามมาข้ามมา
กระดองกรุบของเราเรียก กินวันนี้พรุ่งนี้เลอมากินพะแนงอยู่อ่ะ หอมมาก
ที่น้องอะไรไม่เอา
น้องอะไร
ผมนึกดูนะ
นี่เหรอ
ที่ลาว ที่หลบฝนที่ลาวแล้วผมก็ นั่งรอ
นี่พะแนงไข่ไปหามากินตัวเองก็กินแต่พะแนงหมู
ผมก็กินแต่ข้างหลังมีบ่อปลาสวายอ่ะไปไหน
เอ๋ไม่อยู่เนี่ย
แล้วก็ต้นมะพร้าวอะไรนะ